สวัสดีค่ะนักเรียนอ่าชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันนะคะ ในเรื่องการบอกตำแหน่งดาวบนท้องฟ้านะคะ ซึ่งก็จะสอนโดย Kru Chatcha ทางโสนั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆคะพร้อมเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมารู้จักการขึ้นตกของกลุ่มดาวกันก่อนนะคะ ซึ่งการขึ้นตกของกลุ่มดาวนี้ก็จะเกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ จากเส้นขอบฟ้าอ่ะบางคนก็จะงงว่าเส้นขอบฟ้าคือเส้นอะไรอ่ะเส้นขอบฟ้าก็คือแนวเส้นที่เราเห็นท้องฟ้ากับพื้นดิน หรือว่าพื้นน้ำทะเลมาบรรจบกันนั่นเองค่ะ การหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ ก็จะหมุนจากทางทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกตามลูกศรสีแดงนี้เลยนะคะ ส่วนกลุ่มดาวนะคะ ก็จะขึ้นจากทางทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกตามลูกศรสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งมันก็จะดูเหมือนว่ามันจะหมุนสวนทางกันกับการหมุนรอบตัวเองของโลกเราเลยนะคะ มาถึงภาพนี้นะคะ นักเรียนก็จะเป็นภาพที่จะอธิบายเกี่ยวกับทรงกลมฟ้า ซึ่งก็คือวงกลมสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ทรงกลมฟ้านี้ก็คือเส้นรอบโลกที่สมมุติขึ้นนะคะ เพื่อใช้บอกตำแหน่งของวัตถุบนท้องฟ้านะคะ ส่วนเส้นสีดำๆอ่าเส้นสีดำคือเส้นอะไรเอ่ยอ่าก็คือเส้นขอบฟ้านั่นเองค่ะ ต่อมาตรงกลางของวงกลมนะคะ ก็จะเป็นรูปโลกอ่ะตรงจุดที่เรายืนอยู่นะคะ ตรงศีรษะของเราขึ้นไป เก้าสิบ องศาเนี่ยคะเขาจะเรียกว่าจุดเหนือศีรษะค่ะ และในภาพนี้นะคะก็มีอักษรภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นมา ก็คือมีตัว N ตัว E ตัว S แล้วก็ตัว W นะคะ N E S แล้วก็ W เป็นสัญลักษณ์บอกทิศนะคะ N ก็คือทิศเหนือ E คือทิศตะวันออก S คือทิศใต้ แล้วก็ W คือทิศตะวันตกนะคะ แล้วสี่ตัวนี้มาเกี่ยวอะไร ก็คือเขาจะใช้ในการหามุมทิศนั่นเองค่ะ มุมทิศหรือภาษาอังกฤษก็คือ azimuth เองค่ะ ในการหามุมทิศของวัตถุที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ เราจะเริ่มนับจากทิศเหนือก็คือจะเริ่มให้ทิศเหนือเป็นศูนย์องศานะคะ เริ่มนับจากทิศเหนือมาทิศตะวันออก และก็วนไปตามทิศใต้นะคะ ตามลูกศรสีแดงนี้เสมอนะคะ ตัวอย่างการหามุมทิศของตำแหน่งดาวบนท้องฟ้านะคะ อย่างเช่นดาวที่ปรากฏในภาพนี้นะคะ เราจะมาลองหามุมทิศกันค่ะว่าหายังไง ในภาพนี้นะคะนักเรียน ถ้าเรามองจากจุดที่เป็นรูปคนตรงสีดำๆตรงตรงกลางวงกลมนั้นนะคะ มองมาที่ดวงดาว จะเห็นว่าดวงดาวที่ปรากฏบนท้องฟ้านั้นนะคะ มันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างทิศใต้กับทิศตะวันตกนะคะ ซึ่งกึ่งกลางระหว่างทิศใต้กับทิศตะวันตกจะมีมุมเท่ากับ สี่สิบห้า องศานั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเราจะหามุมทิศของดาวดวงนี้นะคะ เราก็จะต้องเริ่มนับจากทางทิศเหนือมาก่อนใช่ไหมคะอ่าจากทิศเหนือมาทิศตะวันออก เก้าสิบ องศา จากทิศตะวันออกมาทิศใต้อีก เก้าสิบ องศาใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้ว จากนั้นเราก็มาบวกเพิ่มอีก สี่สิบห้า องศา ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า องศา สรุปแล้วมุมทิศของดาวดวงนี้ก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า องศานั่นเองค่ะ อ๋ออย่าลืมนะคะเด็กๆ การหามุมทิศนะคะ มุมทิศจะต้องเริ่มนับจากทางทิศเหนือหมุนมาทางทิศตะวันออกเสมอนะคะ แล้วก็มุมทิศโดยทั่วไปจะมีค่าอยู่ที่ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศานะคะ อ่า ทีนี้เรารู้มุมทิศแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มาถึงมุมเงย มุมเงยคืออะไร มุมเงยหรือ altitude นะคะ ก็คือมุมที่มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้าสิบ องศานะคะ โดยทั่วไปถ้าเราจะหามุมเงยนะคะ เราจะต้องวัดจากเส้นขอบฟ้าขึ้นไปที่จุดเหนือศีรษะของเรานะคะ ไม่ใช่วัดจากเหนือศีรษะลงมาที่เส้นขอบฟ้านะคะเด็กๆอ่าทีนี้ลองมาดูค่ามุมเงยของดาวดวงนี้กันค่ะเด็กๆอ่ะจากการสังเกตนะคะ ดาวดวงนี้มันก็จะอยู่เลยขึ้นไปตรงเส้นขอบฟ้าก็คือเลยครึ่งขึ้นไปแล้วนะคะ ก็คือถ้าครึ่งก็จะประมาณ สี่สิบห้า องศาใช่ไหมคะ แต่นี่มันก็จะเยื้องขึ้นไปประมาณอ่าสัก ห้าสิบ องศา เราก็จะประมาณได้ว่ามุมเงยของดาวดวงนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่า อย่าลืมนะคะ เรียนวิทย์ให้สนุกจะได้ทั้งความสุขและก็ความเข้าใจ อ่า สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย